อ่ะสวัสดีครับพบกับ SxL Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการยัดการ์ดสมุดนะครับ เอ้ยเขาเรียกว่าจะการ์ดสมุดหรืออะไรอ่ะการยัดการ์ดเข้าปลุกพลังการ์ดละกันต้องว่าอย่างนี้นะครับ มันมันมีแต่ข้อดีเลยสำหรับคนที่แนะนำสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่ หรือว่าคนที่เล่นนานมาแล้ว แต่ไม่เคยสนใจมัน หรือว่าคนที่ยัดมั่งไม่ยัดมั่ง ไม่ได้สนใจว่าค่ามันบวกยังไงนะครับ ยกตัวอย่างตัวเรานะยกตัวอย่างตัวเราเป็นหลักแล้วกัน ดูภาพรวมนะครับ กดที่ภาพรวมตรงนี้นะครับ มันจะเป็นค่าที่เราได้จากการ์ดทั้งนั้นนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ยัดคุณก็จะไม่มีค่าพวกนี้นะครับ มีทุกอย่างนะครับ strength ขนาดความถึกและความแรงนะครับ มีทั้งเผ่าพันธุ์ มีทั้งธาตุนะครับ มีทั้ง พี วี พี มีหมดนะครับ ทีนี้การเริ่มต้นที่จะทำสมมุติว่าคุณเป็นอาชีพสายวิทย์ อย่างเอาตัวเอาตัวเราเป็นตัวอย่างแล้วกันมันจะได้เข้าใจง่าย สมมติว่าสายวิทย์เราก็เริ่มต้น สมมติว่าคุณจะเริ่มยังไงนะครับ คุณจะ พยายามหาค่าที่เราใช้ก่อนในการเริ่มต้นนะครับ คนที่ยังไม่ได้เริ่ม หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะไปยังไงก่อน พยายามหาค่าที่เราจะใช้ ยกตัวอย่างวิธีนะครับ ก็คือคลิกที่คลิกที่เนี่ยมันจะเป็นเผ่าพันธุ์นะครับ มีเผ่าพันธุ์มีขนาดมีรูปร่างทุกอย่างนะครับอ่ะคลิกไล่ดูก็ได้ครับ เราก็ไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะอ่ะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันเป็นต้นไม้นะครับ มันก็จะให้ค่าต้นไม้เป็นหลักเห็นไหมครับอ่ะอันนี้เป็นในกระดูกกระดูกมันเนี่ยมันให้หลักไม่ให้รักนะครับ อันนี้เรายังไม่จำเป็นเราก็ข้ามไปนะครับ เราเน้นไปที่วิทย์ เอาไปหาที่วิทย์อยู่ไหนอะในเมื่อโรยกาดเนาะเอาไปหาวิทย์ครับ หารถไล่ก็ช่วยได้เห็นไหมครับรถไล่คุณขาดรถไล่นิดนิดหน่อยๆคุณมาทำการ์ดเนี่ยมันก็ช่วยคุณได้นะครับ haste ก็มีนะครับ strength อ่ะใครเป็นสาย damage นะครับ ก็ยัด strength ไปเลยครับเนี่ยถึงสิบแต้มและ อ่าค่าการบวกของมันคืออย่างนี้นะครับ สมมุติว่า อ่าอย่างที่รู้กันเนาะครับว่าเป็นการ์ดขาวกับการ์ดฟ้าเนี่ยมันจะให้แค่หนึ่งแต้มดูตรงนี้นะครับ ค่าสะสมนะครับหนึ่งแต้มนะครับ การ์ดขาวและการ์ดฟ้าหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นการ์ดทองห้าแต้มนะครับ ถ้าเป็นการ์ดบอสถ้าปีอยู่ในในในหน้านี้แล้วมันมีบอสเนาะก็ก็ตีเป็นห้าแต้มนะครับ ทีนี้ สมมุติว่านายยัดสองใบนายจะได้ strength สี่นะครับ นายยัดสองใบนายจะได้ strength สี่ แล้วถ้านายยัด ถ้านายยัดเพิ่มอีกสามใบเป็นห้าใบนะครับ นายจะได้เป็น strength สิบสองนะครับ ย้ำนะครับสิบสองไม่ใช่แค่แปดนะครับสี่อันแรกก็ได้มาอีกแล้ว แล้วมาได้ยัดมาอีกสาม สามใบเนี่ยจะได้เป็นสิบสองนะครับ แล้วถ้ายัดเพิ่มทั้งหมดเป็นสิบใบให้มันครบเลย จะได้ทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่เลยครับ คุณจะได้ strength ยี่สิบสี่ในการยัดสิบใบนะครับ แล้วถามว่าการ์ดขาวเนี่ย มันมีวิธีหายังไงนะครับ ข้อหนึ่งเลยเราแนะนำว่า ร้อยชั้นนะครับร้อยชั้นแล้วเราไปแลกการ์ดเราพยายามขยันลงร้อยชั้นหน่อย ข้อสองสำหรับคนที่พอมีเงินนะครับ คุณไปหาดูเลยครับว่าการ์ดขาวเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์คุณเนี่ยถ้าราคามันไม่ไม่มากพอ เช่น หกหมื่นเนี่ย ผมว่าซื้อเลยนะครับ มันไม่มีแล้วคุณจะไปให้ใครเด็กเด็กที่ไหนไป drop ให้คุณนะครับ ว่าไอ้สมมติว่าการ์ดโฮเน็ตตัวเนี้ย ถามที่ว่าคุณจะไป drop เองไหมไม่มีแล้วหกหมื่นนี่ถามว่าคุณตีบวกมากกว่านั้นไหมคุณกดออฟแมวมากกว่านั้นอีกนะครับ เราถามเราแนะนำว่าถ้าคุณไม่มีคุณซื้อเลยครับ ในราคาหกหมื่นแต่เรามองว่าสักแสนขึ้นเนี่ยก็แพงไม่เอานะครับ แต่ถ้าห้าหกหมื่นเนี่ยถ้าคุณไม่มีแต่คุณก็ต้องไปเลือกในค่าที่คุณต้องการก่อนนะ สมมุติว่าคุณเป็นสาย strength คุณเป็นสาย damage คุณก็เน้นไปที่ strength นะครับ คุณเน้นไปที่ strength หรือว่าคุณเป็นสายล่าบอสอ่ะคุณเน้นอยากได้ขนาดใหญ่นะครับ คุณอยากได้ขนาดใหญ่คุณก็มาดูตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันทวีคูณ ยกตัวอย่างขนาดใหญ่เลยนะครับ สมมติว่าห้าใบจะได้ตีขนาดใหญ่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเพิ่มอีกห้าใบนะครับ จะเป็นตีขนาดใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีกสิบใบจะเป็นตีขนาดเป็นเท่าไหร่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็นพีระมิดนะครับ ไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับบันทึกนะครับ บันทึกการต่อสู้นี้จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับอ่ะมาดูบันทึกการต่อสู้เป็นตัวอย่างแล้วกัน สมมติว่าบันทึกเลือดนะครับ บันทึกการต่อสู้นะครับ ขั้นหนึ่งเนี่ยโอเคคุณได้สิบหก สิบหกเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับ แต่ขั้นสองเนี่ยไม่ใช่เอายี่สิบสี่มาบวกนะครับ ขั้นสองคุณจะได้แค่อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสำหรับบันทึกการต่อสู้ เราแนะนำว่าถ้าไม่ใช่สุลต่านน่ะทำแค่ขั้นขั้นสองนี่ก็หนักแล้วนะครับ เอาแค่ขั้นหนึ่งก็พอนะครับ กับการที่คุณจะเสียเราคำนวณมาแล้วเนาะประมาณสองล้านนะครับ ในการทำขั้นสองคุณจะได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เงินสองล้านคุณไปซื้อการ์ดเลือดดีกว่าครับ คุณไปซื้อซื้อการ์ดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า คุ้มกว่านะครับ นะ อ่า ยังไงเนี่ยการ์ดดีกว่านะครับ เรื่องเรื่องยัดการ์ดสมุดนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ พยายามดูค่า สมมติว่าคุณเป็นแนวล่าบอส อ่า อยากได้รูปร่างใหญ่นะครับ คุณก็ไปหานะครับ ถ้าเป็นคุณระดับสุลต่านหน่อย การ์ดพวกเนี้ย พวกการ์ดทองพวกนี้มันให้ห้าแต้มเห็นไหมครับ การ์ดทองห้า แต่การ์ดทองราคาถูก ถ้าคุณซื้อได้ คุณก็ซื้อยัดเลยนะครับ แล้วทีนี้จะมาดูแนะนำว่ายกยกตัวอย่างตัวเราแล้วกันเนาะ เนี่ยเราเป็นคนที่ยัดการ์ดนะครับ คุณจะเห็นค่า status ที่เราไม่ได้อัพมันนะ เราไม่ได้อัพเลยนะ เห็นไหม มีแต่ strength กับ VIT นะครับ เราไม่ได้อัพเลยนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเรามีเป็นร้อยนะครับ หลักเกือบสองร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ luck พวกนี้ INT พวกนี้ อย่างเอายกตัวอย่างคนที่ไม่ได้ยัดนะครับ <laughs> ตัวท็อฟฟี่โดนแล้วยกตัวอย่างคนที่ไม่ได้ยัดนะเนี่ยมันเริ่มยัดเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยมันเริ่มหามาซื้อมาใส่แล้วเห็นไหม <laughs> เมื่อกี้มันไม่ใช่ตรงนี้นะ เมื่อกี้มันแปดสิบนะจำได้นะท็อฟฟี่นะมึงอย่า <laughs> เนี่ยเนี่ยเขาไม่ได้ยัดครับเขาจะมีเก้าสิบ แปดสิบสองพวกนี้ จริงๆอ่ะค่า INT เนี่ยค่า INT มันไม่ใช่แค่ INT นะ มันยังมี เอ็ม เดฟ มันช่วยได้หลายอย่างนะครับ คือทางอ้อมของมันนะครับ อ่า แล้วยังยังพูดยังมีอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องการ์ดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทางเดียวนะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า อ่า ยกตัวอย่างเอาเป็นอ่า เอาเป็นในขนาดใหญ่ก็ได้อะขนาดใหญ่สักใบหนึ่งนะครับเอาแค่ใบเดียวนะครับ เอาแค่ใบเดียวสมมุติว่าเป็นการ์ดต้นไม้ตัวนี้นะครับ การยัดเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ได้ให้แค่หนักแค่ขนาดใหญ่นะครับมันจะให้ทั้งต้นไม้เป็นธาตุอะไรอะ โอ้โหกูก็ไปดูที่มันยากเลยเว้ยนะครับเอาไปดูการไอตัวต้นไม้เมื่อกี้นะครับแหลกแหลกนิดนึงแหลกนิดนึง stream ไปด้วยเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เมื่อกี้อยู่ไหนอะ ต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้ต้นนี้ไหม ต้นไม้ต้นนี้ไหม ใช่ต้นนี้ไหมอ่ะสมมุติว่าเป็นการ์ดใบนี้ละกันเอาง่ายๆดีกว่าสมมุติว่าการ์ดใบนี้นะครับการ์ดใบนี้นะครับขนาดใหญ่คุณก็จะได้แต้มขนาดใหญ่นะครับคุณก็จะได้แต้มต้นไม้ด้วยและคุณก็จะได้แต้มธาตุไฟด้วยนะครับคุณจะได้สามแต้มมันไม่ใช่ว่าการยัดการ์ดขนาดใหญ่จะได้แค่ขนาดใหญ่นะครับ <laughs> นะครับก็คือก็ประมาณนี้นะครับเอาสั้นๆได้ใจความนะก็มีอะไรถามใน stream ดีกว่านะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆก็คือเราไม่ได้เตรียมมานะก็คืออย่างน้อยก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่ยังไม่เริ่มทำนะครับเราเราคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับค่าพวกนี้นะครับมันอย่างเน้นๆไป พี วี พี คุณก็ไปหาค่า พี วี พี นะครับดูเอาคุณอยากค่าแนะนำว่าเริ่มจากค่าที่คุณต้องการก่อนเช่นสายที่คุณเล่นเช่นธาตุไฟอ่ะสมมติว่าไปธาตุไฟนะครับคุณเล่นธาตุไฟเห็นไหมการยัดการยัดห้าใบสิบใบยี่สิบห้า ยี่สิบใบนี่ก็จะได้ค่าไฟมา สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้ายัดเป็นอีกห้าสิบใบจะได้เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับได้ทั้งความถึกด้วยได้ทั้ง damage จากมันด้วยนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่ ธาตุไฟแหละอย่างที่บอกว่าสมมุติว่าตัวนี้มันขนาดเล็กเราก็จะได้ แต้มของขนาดเล็กด้วยนะครับมันมันได้หลายทางนะมันไม่ใช่เป็นทางเดียว นะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ยังไงไปถามใน live stream แล้วกันนะครับ แล้วจะเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ